เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิต
คุณรถคุณจะไปไหนทำไมคุณต้องหนีผมอะ
ปล่อยค่ะ เราจะกลับบ้าน แล้วเราจะไม่กลับมาให้คุณเห็นหน้าอีก
ผมไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้น
ไม่ค่ะคุณต้อง คุณปล่อยรถค่ะ ปล่อยค่ะ คุณต้อง
คุณรถ
คุณต้อง คุณจะรั้งรถไว้ทำไมอะคะ ในเมื่อตอนนี้อะ คุณดาวเธอก็หมดพันธะกับคุณต้อยแล้ว คุณก็กลับไปหาเธอได้แล้วนี่คะคุณต้อง แหวนสุริยฉัตร รถก็คืนให้คุณแล้ว เราสองคนน่ะมันหมดพันธะแล้วค่ะคุณต้อง คุณเป็นอิสระแล้ว
แต่ผมไม่ได้ต้องการความเป็นอิสระ แล้วผมก็ไม่ได้ต้องการกลับไปหาใครทั้งนั้น
แต่คุณรักคุณดาว
ผมรักคุณต่างหาก ผมรักคุณคุณรถ ผมรักคุณ จริง จริง ผมรักคุณ
บนทางที่ทอดไปสู่สุดปลายฝัน มีความรักรอฉันอยู่ที่สุดฟ้าไกล แต่ละก้าวที่เราก้าวเดินอาจจะต้องเผชิญเรื่องมากมาย จะเป็นอย่างไรบอกใจไม่ต้องกลัว วันนี้ความรักอาจเป็นเพียงฝันแสนไกล ขอเพียงมีความมั่นใจต้องทำได้ส สักวัน เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตาม จะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รัก เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รัก